สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสน
นั่น
วันนี้อยู่กับแม่นวลค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ทำกับข้าวค่ะ นั่น
ปนบะเขือเด้อพี่น้องเด้อบะเขือยายแหล่
เคยจะเด็ด
บักพริกนี่อันตัวที่อยู่ในถุงอยู่บ่แม่หรือว่าบักพริกซื้อมา
มันอยู่ในถุงลูกสาว
ฮะในถุงลูกกันบ่
เออในถุงสาวมา
นี่บักพริกกับมะฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
พี่ลูกสาวมานั่นล่ะ
พี่กับมะฮอดแล้ว อันนี้บะเขือ อันนี้ต้มขี้เหล็กนะคะ วันนั้นที่แห่ยายแดงเพิ่นเพิ่นทุบหนังแต่ว่าบ่ได้เอามานำพี่น้อง
หน้าหน้ากับพันไอ้พันอาพันหน้าเนี่ย
อืมคือกันพี่น้องว่า
ตื่นมาแต่เช้า
น้องก้อยเห็นอยู่ในคอมเมนต์ว่าทำจมูกมาใหม่หรือเปล่า จมูกบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง อัน ฟาวก็สิก็สิได้อันแล่นมาขึ้นเครื่องบินกะดังเหือดดังเหินบ่แห้งแล้วเขาจะเอาเวลาใส่ไปแล่นตำมีดหมอเฮ้ยเฝ้าบาปข่อยเนาะ พาพี่น้องย่างยามมื้อเช้าเด้อค่ะ คลิปแรกเลยเนี่ย ที่ คลิปแรกคลิปแรก ว่า อากาศหนาวเย็น คิดฮอดบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้องถามโอ้น้องก้อยสิอยู่ฮอดห้าเดือนบ่ ดูต้นไม้นะคะ เหลืองหมดเลย แรกๆมันกะ มันกะงาม <laughs> ทนโดนไปมันกะเหลืองเพราะว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ กล่องดีไซน์ในเรื่องพี่น้องเพราะว่าขาต่างกล่องน้ำพันนี่ไปสอยมาใหม่อยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่อยู่ ต้น เมเปิลนะคะ ก็สีเหลืองร่วงลง ต้นเมเปิล ที่อัน ที่เพิ่นว่างามๆอยู่ทั้งภูกระดึงและบ้านเฮามันสิมีต้นเมเปิลอยู่ทางภูกระดึง ช่องก้อยเป้เรืองแสน ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณเอื้อยอ้ายชายยิ่งเบิดทุกหม่องทุกบอน มื้อนี้อัน พ่อเฒ่า แม่เฒ่าลูกเขย เกี่ยวข้าว <laughs> สิแม่น ม่วนซื่นโฮแซวกันเนาะ เพราะว่า มันน่ะ ระบบ อันมาใหม่ๆย่างมาทางนี้ดีกว่าพี่น้องเบิ่งต้นไม้ เพิ่นขายข้าวแม่ก็ม่วน แต่ว่าลูกเขยนี่ไปยาวหน้าเวทีเด้อพี่น้อง บุญกฐิน อยู่บ้านโนนแคน เห็นเพิ่นไปแล้วก็ เอฟ ซี ถามว่าพี่ก้อยบ่มานำบ่เพิ่นว่าสาวก้อยน้อยๆ เอฟ ซี สาวก้อยไม่ได้มา สาวก้อยก็อยู่ต่างประเทศ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิร่วงเบิด หม้องที่มันเป็นเหลืองๆงามๆมันก็สิร่วง มันก็สิเป็นกลางเป็นกลางจั่งซี้ แต่กี้น้องก้อยมาอยู่ใหม่ๆแต่กี้มาอยู่ฮอลแลนด์ใหม่ๆ บ้านนี่คือทุกข์คือยากแท้ใบไม้ก็บ่เกิด เป็นกลางๆเป็นแบบว่าเพิ่นคือบ่ตัดเผาถ่านพู้นเดะ ต้นใหญ่ๆใหญ่ๆเพราะว่าบ่รู้นะ บาดนี้พอดีมารู้ว่า เออ นี่เห็นบ่พี่น้อง ที่ต้นเมเมเปิลเบเปิลอิหยังนั่นนะ ใบมันงามๆนี่นะ นี่ต้นใหญ่มัน ยามมันโลนลงสิ เทศบาลเพิ่นก็มาทำความสะอาด บรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะคะ แม่นวลเพิ่นก็สิตัดกอไผ่ เพราะว่าแม่นวลก็สิไปเมืองไทยสามเดือน แม่นวลบินวันที่สิบสอง ที่แรกแม่นวลว่าถ้าน้องก้อยอยู่เมืองไทยโดนก็พอดีแล้วมาขึ้นบ้านใหม่แม่อยู่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น มาเบิ่งสิพาเป้ไปเที่ยวถ้ำอีเกียเพิ่นว่า พอดีน้องก้อยก็เลยว่าไว้รอบหน้าเถอะแม่ เพราะว่าลูกก็บินมาเร็วๆ เพราะว่าเราบุ๊กตั๋วมันบ่มีมื้อมันบ่มีที่นั่งอะมันมีที่นั่งวันนั้นก็เลยได้มาวันที่สาม มาวันที่สามก็ดีละ อยู่บ้านก็ก็รู้อยู่ฮักกันแพงกัน ก็เข้าใจกัน แต่ว่าได้ดำรงชีวิตมันก็ต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวก ก็คือมีเงินเป็นยานพาหนะ การที่อยู่เป็นครอบครัว ทำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมีทุนสำรอง ทุนสำรองชีวิตแม่นฮักกันปานใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดมาหั้นมานี่บ่สะดวกสบาย เงินคำบ่สะดวกสบาย เราก็บ่แม่นว่า อั่น สิมีผัวฝรั่งไปหาต้มหาตุ๋นฝรั่ง พอสิได้มีเงินมีทอง เราก็บ่แม่นว่า อั่น สิมา อั่น ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เดะมันหล่นเบิดแล้วเป็นจางๆแนวนี้เด้พี่น้อง หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของ เก็บห้าเก็บสิบ บอกกับเป้เพิ่นก็เข้าใจ ก็เก็บห้าเก็บสิบพี่น้อง เก็บห้าร้อยพันหนึ่งต่อเดือนต่อ หักจากค่าเช่าบ้านเช่าช่องแล้ว แต่ว่าไปแลกเป็นเงินบ้านเรา มันก็ได้สามสี่หมื่น มันก็มีแรงขึ้นมา ระดับ อันงานหาเงินได้ส่ำนั้นบ้านเราก็พู้น มีแต่เฮ็ดงานข้าราชการบ่เอ่ยหรือว่าเฮ็ดงานดีดีพู้นเดะจั่งสิได้มีเงินเก็บเงินกำส่ำนั้น ก็เว้าสู่เป้ฟัง เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นน่ะเพิ่นรู้แล้วว่าอันใดสมควร อันใดบ่สมควร เห็นบ่พี่น้อง นี่ถ้าให้ดูข้างคลอง คลองเขานี่ก็สะอาดสะอ้านเดะ เพราะเขาสิมีรถมาจกมาทำความสะอาดอยู่เรื่อย ก็เบิ่งการพัฒนาของทางต่างประเทศแหน่การบ้านช่องเรือนชานบ้านช่องของเพิ่นการอยู่ การใช้ชีวิตเอาไปปรับปรุงกับทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรานะพี่น้อง เออ เป็นหยังจั่งอยากให้แฟนลงมานำ เพิ่นรอบนี้เพิ่นบ่ยังบ่ทันลงมา อยากให้เพิ่นมาเห็นการใช้ชีวิต การบริหารจัดการ เราบ่ได้ เราเราไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคือฝรั่งเพิ่น เราได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ของเพิ่นเอาไปพัฒนากับไร่กับนากับผักกับรั้วกับสวน เพราะว่าเมืองประเทศฮอลแลนด์นี่ก็เป็นเมืองการเกษตรอยู่แล้ว ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นำทุ่งนำท่า เขาก็รอด ถ้าเราทำพวกผักลอยฟ้าหรือว่าผักอิหยังปลอดสารพิษออร์แกนิกอิหยังจั่งซี้นะ สิมีทุนแหน่ก็ได้ปลูกก็ได้ขายตลอดทั้งปีเดะค่ะ คันมีตลาดลง มาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งอืม หนาว คลิปนี้ก็สิฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงค่ะ ขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ